ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิตคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 21 กันแล้วนะครับก็เป็น quarter ที่ 3 นะอาทิตย์ที่ 3 ของสัปดาห์ของเดือนพฤษภากันแล้วนะครับ มาดูบิตคอยน์กันก่อนนะครับเอาไม่ลงจริงๆนะบิตคอยน์นี้เด้งพรืดขึ้นไป อีกแล้วนะครับแต่เอาคอยนั้นลูดลงนะครับเพื่อนเอาเป็นว่ามาดูบิตคอยน์ใน Time Frame Day กันก่อนนะครับเพื่อนก็แท่ง Day วันนี้นะครับก็ปิดเป็น เนี่ยนะ ปิดเป็นเขียวเป็น hammer เขียวนะครับก็คือไอ้ hammer แดงนี่ก็ไม่ลงนะลงไปจุ่ม EMA 9 นะครับแล้วก็เด้งขึ้นกลับมาอีกแล้วนะครับเพื่อนทีนี้ภาพของ Stochastic นะครับก็กลับมายืนเป็นขาขึ้นอยู่ในโซน overbought อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้นะครับ สัญญาณ Sto real time เนี่ยก็อยู่ที่ 88 นะครับก็ตึงมืออีกแล้วนะครับเพื่อนเขาเรียกว่าเอาไม่ลงจริงๆนะครับเพื่อนตรงนี้นะตั้งแต่ มันกลับตัวมานะครับมันไม่เคยลงมา oversold ให้เรารับของเลยนะครับเพื่อนก็ อาจ จะวิ่งจนจบรอบเลยไหมไม่รู้เหมือนกันนะ ในรอบมันก่อนนะครับเพื่อนนี่ มันก็คล้ายๆรอบมันก่อนแหละเนาะเนี่ยพอจังหวะมันบินแล้วเนาะ Sto มันบินแล้วมันไม่ลงเลยนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าตรงโซนด้านบนนะมันก็ พูดยากเนาะบางทีมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ loop ใหม่นะครับแต่ทีนี้นะครับผมตั้งข้อสังเกตว่าตรงเนี้ยก็น่าจะจุดวัดใจน่าจะอยู่ตรง high เดิมนะครับ อาจจะเบรกขึ้นไปนะแถว 117,000 แล้วก็รูดลงนะตรงนี้น่าจะมีการพักตัวเกิดขึ้นนะครับเพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะครับ strategy ของเรายังไงก็ตามนะรอรับตอน Sto ลงมา oversold เนี่ยมือไม่แตกแน่นอนนะครับเพื่อนก็ยังถือว่ารับในโซนล่างนะครับเพื่อนเนี่ยนะถ้าเกิดเล่นตาม strategy ที่วางไว้นะเนี่ยนะก็ค่อยๆรับค่อยๆรับไปนะในบางทีไม้แรกอาจจะติดดอยไปก่อนนะแล้วก็ค่อยๆรับนะเจอเป็นแอ่งกระทะนะครับเราก็ค่อยๆ run trend กันขึ้นไปเนาะตรงนี้ก็เป็นแอ่งกระทะนะครับมีให้รับแค่3ครั้งนะครับ1 2 3 4อ๋อ4ครั้งนะครับก็ชุดตรงนี้นะ4ครั้งนี้ถ้าใครรับมานะณปัจจุบันตอนนี้นี่คือได้เป็นเด้งๆนะครับเกือบๆไหมไม่ถึงนะ ได้ไป 25-30% นะโดยประมาณนะครับจะประมาณนี้เลยเนาะก็เรียกว่าจัดเต็มจริงๆนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับอ่ะเอาเป็นว่าใน Time Frame Day เนาะมันก็กลับมาอยู่ในโซน Overbought อีกแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเมื่อไหร่มันจะลงนะครับมาดูใน 4 ชั่วโมงกันนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็swing swing นะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้นะครับก็เริ่มเป็นแนวต้านนะ แต่ทีนี้นะครับ ในมุมผมนะ ก็ตรงนี้พอมันเบรกอย่างที่ว่าไปเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ เบรกไปแล้วนะ แต่ว่าอีกวันหนึ่งมันดึงลงนะครับ วันนี้ดึงขึ้น แถมเมื่อตอนตี 3นะ แท่งเทียนเนี่ยปิดไปตอนตี 3นี้break high นะครับ และเช้านี้นะ เอาไม่ลงนะครับเพื่อนก็ทำ high ใหม่ขึ้นไปนะ ในแท่งตี 3เนี่ย 107,300นะครับ ก็ตรงนี้นะ ขึ้นไป น่าจะไป test high เดิมแน่ๆนะ ผมว่านะครับ ก็ชุดตรงนี้นะ ถ้ามองทั้งชุดใหญ่นะครับ นับเหมือนเดิมนะ ผมก็ยังนับแบบเดิมๆอยู่ว่ามันเป็น A B C X A B C แต่ว่าเป็นเทรนที่แบบมันพุ่งอย่างเดียวเลยนะ A B C ตรงนี้เป็น X นะครับ A B ตรงนี้น่าจะจบ B แล้วแหละนะ แล้วก็เด้งขึ้น C นะครับ แปลง่ายว่าถ้ามันย่อลงมาเมื่อไหร่ก็รับของขึ้นไปนะครับ condition คือห้ามหลุด 100,000 นะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ ก็ผมว่าย่อยมารับใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยได้ของแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับก็รูดลงมาได้รับตรงนี้นะครับ 1 ไม้ ตรงนี้ยก high ยก low ขึ้นไปอีกแล้วนะครับ แล้วก็break high ตรงนี้ถ้าลงมา oversold แล้ว ยังไม่หลุด 100,000 กับ 2,000 นะครับ ผมว่ากด long หรือกดซื้อเพิ่มได้อยู่นะครับ ก็อาจจะมารอรับแถวตามแนว EMA 200 นี่ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะกลับลงมาอีกไหมนะครับ อาจจะแบบชุดย่อตรงนี้ลอยตัวเลยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะก็เป็น question นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ไม่มีใครรู้อนาคตเลยนะครับเพื่อน ตรงนี้บางทีมันอาจจะ เด้งขึ้นไปนะแล้วก็ย่อกลับลงมาแถวๆตรงนี้นะครับ ก็มารอรับแถว EMA 9 กับ 21 นะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือจะรอ sto ลงมา cross ด้านล่างนะครับ อยู่ในโซน oversold นะครับ ก็ให้พิจารณารับของก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนตรงนี้นะก็มี stop loss ชัดเจนนะเต็มที่คือห้ามหลุด 100,000 นะครับ แล้วก็จะมี 100,000 กับ 2,000 นะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ ห้ามรูดลงมานะครับ ถ้ารูดลงมาก็ดูไม่ค่อยสวย อาจจะเป็นจังหวะจบคลื่นแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็ถ้านับกันจริงๆนะ ตรงนี้พอมันรูดลงมาตรงนี้บางที correction ตรงนี้มันเป็นแค่ A B C นะครับ ชุดนี้เด้งขึ้นไปน่าจะเป็นชุด A นะครับ ลงมา A B C นะครับ ก็จบเป็น B นะครับ แล้วก็ ปืดต่อนะครับ อันนี้มโนนะมั่วๆนะครับ แต่ว่าก็มั่วๆแบบมโนนิดนึง <laughs> นะ ทีนี้รันขึ้นเป็นขา C ขึ้นไปนะ ก็มีโอกาสขึ้นไปใน loop นี้นะครับ อาจจะต้องย่อลงมาทำเป็นชุด A B C ก่อนสักหนึ่งทีนะผมว่า หรือว่าตรงนี้ย่อจบแล้วไหมไม่รู้นะ A B C จบตรงนี้แล้วหรือเปล่านะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้นะ ถ้า 1 ชั่วโมงมา oversold ก็น่ารับของขึ้นไปนะครับ จะประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Bitcoin เอาไม่ลงจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเอาคอยตัวแทนก็คือเป็น Ether แล้วกันเนาะ โอ้โหเช้านี้พุ่งพรวดขึ้นมาแล้วนะครับ Ethereum นะครับก็หลังจากที่มันรูดลงมานะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้นะเดี๋ยวเราดูใน time frame day กันก่อนนะครับผังคร่าวๆนะที่คิดไว้นะหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไปประมาณนี้จริงๆไหมนะครับทีนี้นะครับเมื่อวานนี้เนาะก็คุยกันไว้ว่าแท่ง day นะครับเมื่อวานเนี่ยมันปิดเป็นเสี้ยนนะ สองเสี้ยนนะเฮ้ยมันเป็นเสี้ยนนะก็มโนว่าเอ้ยตรงนี้ลงมานะมันน่าจะปิดขึ้นไปเขียวนะครับ ทีนี้เช้านี้นะมันก็ปิดเขียวจริงๆด้วยนะครับเพื่อนๆก็ผมว่าเป็นแนวกลับตัวนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะดู Sto real time นี่ก็จีบแบบใกล้จะ cross กันแล้วเนาะ K กับ D นะครับก็คือตัวเนี้ยน่าจะออกเป็นชุดใกล้เคียงแล้วกันเนาะ sideway ออกข้างแนวนี้นะครับถ้าเกิดใจร้ายก็คือลูดลงมาฟึดแล้วก็ดึงขึ้นนะ ก็ผมก็มโนประมาณนี้เนาะหรืออาจจะมีชุดลงพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้แดงอีกวันหนึ่งปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นนะอันนี้มโนนะก็ลองเอาไปทำการบ้านดูต่อนะครับทีนี้นะครับใน time frame day เนาะก็คือมัน break EMA 200นะครับแล้วก็ลูดลงมาเนี่ยราคาที่ต่ำกว่า EMA 200นะเพื่อนเพื่อนลองดูนะว่า มีคนนะรับของมาให้ราคาแท่งเทียนปิดเนี่ยเหนือ EMA 200 ตลอดเลยนะครับทุกวันนะ3วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมเลยตั้งข้อสังเกตว่า เฮ้ยนี่มันเป็นท่าชูดพร้อมจะบินหรือเปล่า <laughs> นะไม่แน่ใจเลยนะครับตัวนี้ก็ไม่รู้เลยนะว่ายังไงนะ <laughs> ก็ลุ้นๆนะว่าตัวนี้เป็นแนว sideway down นะครับของชุดที่เด้งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราลองมาตี retracement recheck กันนิดนึงนะครับ ตีประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้นะย่อ 0.382 เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะอยู่ที่ 2,362 ซึ่งของชุดนี้เนี่ยผมว่าก็ตรงนี้ก็สวยแล้วนะครับแต่ถ้าจะให้สวยกว่านั้นอีกเนี่ยลงมาสัก 2,200 2,100 เนี่ยถ้าเกิดฟึดลงมานะครับก็น่ารับนะครับตรงนี้นะก็น่าสนใจนะครับตรงนี้ยังมาไม่ถึงแต่ว่าบางทีมันบินขึ้นเลยนะ ก็ไม่แน่นะครับตรงนี้นะก็เริ่มยังไงไม่รู้นะถ้า Bitcoin รูดนะครับบางที Ether มันอาจจะรูดลงก็ได้เนาะ ส่งผลให้ตรงนี้รูดลงต่อนะก็รอจังหวะมัน cross confirm แล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้ามัน cross confirm แล้วเนี่ยมันเนี่ยดูดิมันเป็นแท่งกระชากเนาะเวลามันปิดแล้วพอ confirm ปุ๊บเนี่ย มันมีแท่งกระชากปิดมาแล้วนะซึ่งเราก็จะพลาดของราคาถูกนะครับเพื่อนก็มันก็เป็นดาบสองคมนะบางทีเวลารับของแบบสไตล์ประมาณนี้ เราก็ไม่รู้นะว่าหน้างานจริงๆมันยังไงนะครับแต่ถ้าเราอินไปกับมันนะว่าเอ้ยมันน่าจะพอไปต่อได้นะครับก็ตัวเนี้ยถามว่ารับของได้ไหมผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อนอาจจะมีรูดลงแท่ง2แท่งตรงนี้นะครับอาจจะนะ มันก็ไม่แน่นะถ้าเกิดรูดลงมาเนี่ยก็ถือว่าเรามันให้โอกาสให้เราได้รับของราคาดีนะครับก็ตรงนี้นะถ้าวัน2วันนี้ลงมาเป็นแท่งแดงนะครับก็น่ารับของนะใน time frame day นะครับก็รอลุ้นกันดูนะ EMA 21 นะครับอยู่ที่ 2,280 โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ยังลงมาไม่ถึงนะครับ ก็เป็นการ break low ของชุดตรงนี้ลงมาก็ได้นะครับปึ๊ดลงมานะให้เรารับของโซนนี้นะก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีของนะผมว่ารับแถว EMA 200 เนี่ยก็จัดว่าสวยแล้วนะครับเพื่อน เพราะใครเล่นเป็นไม้ยาวๆเนาะก็ถือแถวตรงนี้ ก็ลงมา 0.382 แล้วเนี่ยก็คือ 1 ไม้นะครับ จัด 1 ไม้แถว 0.382 2,360 นะครับ ลงมาให้ 2 วันเลยนะครับ แล้วก็มี 2,000 ผมว่านะ 2,000 2,240 แล้วกันนะ โดยประมาณจะประมาณนี้นะครับ ก็ลุ้นๆกันดูนะ ว่าไม่รู้ว่ามันลงมาหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น time frame day เนาะเดี๋ยวมาดู 4 ชั่วโมงกันดีกว่านะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เริ่มสร้างกรอบนะครับทีนี้มันก็จะมีสัญญาณในการรับของมาแล้ว 2 รอบนะครับเพื่อนฉึกๆนะครับ แล้วก็รูดลงนะทำ lower low นะครับ ตรงนี้นะ แต่ตรงนี้นะครับมีข้อสังเกตอันนึงนะครับ ว่าใน loop ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็มันมาเบรกยอดตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลยมองว่าเป็นชุดย่อนะครับเพื่อน ซึ่งพอมองเป็นชุดย่อนะบางทีตรงนี้เป็นชุดลงล่างแล้วกลับตัวแล้วเรียบร้อยนะ ตรงนี้เป็นชุดทำหงอนชุด A ขึ้นไปนะครับ ก็ลองมาตี retracement ของชุดนี้กันเล่นๆดูก่อนนะครับ อันนี้นะลงมา 0.55 นะ แม่ ลงมาซะสวยนะครับ ก็ตัวนี้นะไม่รู้เหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันเป็นชุดเพื่อจะเด้งขึ้น run ต่อไหมนะครับ ก็ลุ้นๆกันดูนะ ตรงนี้นะก็ แหมแต่มันก็ขึ้นเขียวแล้วนะ ผมว่าก็มีโอกาสนะที่มันจะ run เป็นชุดเนี่ยขึ้นไป 1 2 3 4 5 หรือเป็น A B C X A นะครับ A B C นะขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนก็ลุ้นๆกันดูนะครับ ก็รับสักไม้หนึ่งก็พอแล้วนะครับเพื่อนแต่ตรงนี้นะครับมีข้อสังเกตนะว่ามัน break trend line ในตัว time frame 1 ชั่วโมงขึ้นไปแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาตีrecheck กันดูนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าดูด้วยกะด้วยสายตาของ time frame 4 ชั่วโมงนะนี่ตัวนี้นะครับ break trend เรียบร้อยนะครับ ย่อทุบลงนะครับ ตอนนี้กลับขึ้นมาเหมือนจะปิด break trend ขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วนะครับ เราลองขยับตัว trend line มาตรงนี้นะครับ ก็เล่นเป็น break trend ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับจะมี trend line ตัว 2,560 โดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดเบรกขึ้นไปได้นะ ก็จัดว่าสวยนะครับเพื่อนก็ตรงนี้น่าจะประกาศตัวเป็นขาขึ้น อาจจะมีย่อลงมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น low นะครับที่ไม่ควรหลุดนะครับ หรือจะมองอีกชุดหนึ่งนะครับว่าตรงนี้ เป็นชุด A ลงมานะครับ ตรงนี้ sideway up เป็น B แล้วก็จะมีลง C ทีหนึ่งนะครับ แต่ B เนี่ยบางทีมัน sideway เลื้อยไป break high แล้วค่อยทุบลงนะครับ คล้ายๆของ Bitcoin นะก็ไม่แน่นะครับเพื่อนก็ตรงนี้ลุ้นๆกันดูนะครับ ตรงนี้กินแกนเวลามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นไป break high เล่นเป็นกรอบแนวรับแนวต้านเนี่ยรับแถวแถวโซนนี้นะครับ ไปปล่อยแถวแถว high เดิมก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็รอรูดลงมานะครับ ค่อยรับใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนใน4ชั่วโมงคงวิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปย่อยดู 1 ชั่วโมงกันต่อ ใน 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ จะโต 1 ชั่วโมงยืนไหวนะครับนี่นะแท่งราคานะครับก็ยก high ยก low ยก high ยก low นะครับเนี่ยนะ ก็คือมีกรอบที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับถ้าใครเล่นใน 1 ชั่วโมงนะครับก็ตีเป็น trend line เนาะเส้นนี้ไม่ควรหลุดนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับถ้าหลุดลงมานะครับก็ cut ออกมาก่อนนะครับมารับ ในชุดย่อยนะครับทีนี้ถ้าจะมองว่าเอ๊ะมันจะขึ้นเลยได้ไหมนะครับก็นี่เลย มาตี trend line ตัวนี้นะครับก็เป็นกรอบสามเหลี่ยมแบบเฉียงๆนิดนึงนะครับห้ามหลุดด้านล่างนะครับก็คือสมมุติยังไม่มีของนะตอนนี้ break parabolic SAR เรียบร้อยนะครับรับของตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนเบรกนี้รับไปอีกไม้หนึ่งนะครับ run ยิงขึ้นไปนะก็น่าจะได้ตังค์กันอยู่บ้างนะครับก็ไปขายตรงแนวต้านนะตรงแถวแถว high เดิมหรือจะถือยาวไปเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็ไม่น่าเกลียดแล้วนะครับเพื่อน Sto 1ชั่วโมงยืนไหวนะครับตรงนี้นะก็เป็นสัญญาณว่าเอ้ยน่าสนใจนะครับจะประมาณนี้เนาะของ Ether ก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่ทีนี้นะครับก็ให้ดูสมมุติเราเล่นใน1ชั่วโมงเนาะมันบางทีมันเป็นแค่ชุดคลื่นย่อยนะครับเพื่อนนี่นะก็ บางทีเรากำลังอยู่ในชุดแถวๆตรงนี้หรือเปล่านะมันอาจจะมีรูดลงมาอีกสักหนึ่งชุดแล้วก็เด้งขึ้นสวนขึ้นไปเลยนะก็เป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนก็ให้เรามัดระวังแล้วกันเนาะผมเองก็ ไม่ได้เป็นเซียนอะไรนะครับก็ดูไปตามหน้างานนะครับก็โครงสร้างเนี่ย ก็ตีมโนนะครับว่าชุดนี้มันก็คือคล้ายๆชุดตรงนี้ไปแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้อาจจะ run เด้งขึ้นไปนะครับแล้วก็ค่อยๆป้านลงนะเราก็ค่อยมารับของใหม่ตรงนี้นะครับตีเป็น trend line คาดไว้แล้วก็ถ้ามัน break trend ด้วยก็เข้าเลยบางทีได้ loop ใหญ่เนี่ยก็ยิ้มยิ้มกริ่มนะก็ตรงนี้นะ sideway กินแกนเวลาประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่รู้จะรูดลงไหมหรือจะยังไงต่อแต่ว่าภาพรวมโดยทั่วๆไปเนี่ยผมว่ามีแนวโน้มว่ามันจะปรับตัวเป็นขาขึ้นได้อยู่นะครับเพื่อนๆก็ให้พิจารณาแล้วกันเนาะผมว่าตรงเนี้ยชุดใหญ่เป็น A B C X นะ X นานเหลือเกินนะ A ตัวนี้ B แล้วก็เด้งขึ้น C นะขอเป็น C นะ C ล้ำๆนะไป 3,000 เลยนะครับตรงนี้นะก็ลุ้นกันดูนะครับ โอเคมาสรุปท้ายคลิปกันดีกว่า LTC ผมแม่งร่วงแล้วเพื่อนๆดู โอ้โหรูไส้แตกนะครับตัวนี้นะก็ทยอยรับของไปเรื่อยๆนะอันนี้มาอัปเดต LTC เหรียญกาวผมนะครับก็ ลงขึ้นมาซะแรงนะครับแล้วก็ตอนนี้ย่อตัวอยู่นะครับก็แหม ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะให้เราหรือเปล่านะตัวนี้นะก็ลุ้นๆดูนะครับก็คล้ายๆ Ether นะแต่ว่าเทรนตัวนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เหรียญกาวผมนะก็เมื่อวานรูดลงนะใจเสียเลยนะครับแล้วก็มาทยอยรับแถว93แถวนี้เนาะตัวนี้ก็ขึ้นมา94นะ ยังติดดอยอยู่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับอัปเดตประมาณนี้เลยโอเคไปสรุปท้ายคลิป โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับพอดีคลิปมันพูดเร็วแล้วก็รีบๆนิดนึงนะครับเพื่อนพอดีช่วงเช้านี้มันรถมันติดมากเลยนะครับผมเองก็ต้องรีบไปทำงานนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆท้ายคลิปนะครับตัว Bitcoin นะเอาไม่ลงจริงๆนะครับเพื่อนก็มันก็เด้งขึ้นตลอดนะครับก็เอาเป็นว่าถ้ามีแนวที่ Stochastic ใน Time Frame 1 ชั่วโมงลงมา oversold นะจังหวะนั้นผมว่าเป็นจังหวะเกี่ยวรับของขึ้นไปเนี่ยก็จัดว่าแจ่มอยู่นะครับเพื่อนก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับในส่วนของEthereum นะครับ Ethereum เนี่ยก็เริ่มทำทรงแล้วนะครับมีการ break trend line ขึ้นมา 1 ครั้งแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการย่อตัวนะครับย่อไป 0.5 เรียบร้อยนะครับผมก็มโนนะว่าเดี๋ยวชุดต่อไปเนี่ยมันน่าจะวิ่งขึ้นต่อได้นะครับซึ่งเพื่อนๆลองไปย่อยแล้วก็ทำการบ้านกันดูนะครับใน 1 ชั่วโมงของอีเทอร์นะ time frame 1 ชั่วโมง Stochastic เนี่ยมันยก low นะครับ2 loop แล้วนะครับก็ loop ถัดไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะไปต่อหรือเปล่านะครับหรือมันจะเลือกลงก่อนแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นใหม่นะครับก็ลองเล่นเป็น loop ๆไปดูนะครับเพื่อนโอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องในเครืออีกช่องหนึ่งนะก็คือ Everyday Trade นะครับฝากไปกดติดตามกันด้วยก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ